skill passive เมื่อนารูโตะเลือดต่ำกว่าศูนย์จะกลายร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหางทำ damage ศัตรูต่อเนื่อง แต่จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และทำ damage สุดรุนแรงในตอนสุดท้ายก่อนที่จะระเบิดตัวเองตาย skill หนึ่งนารูโตะชาร์จกระสุนวงจักรพุ่งเข้าหาศัตรูทำ damage เวท พร้อมกับเพิ่มความเร็วโจมตีตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill สองนารูโตะเรียกร่างเงาออกมา สอง ตัวไปยังทิศทางที่กำหนด skill สามนารูโตะกระโดดไปข้างหน้าพร้อมกับทิ้งร่างแยกไว้ สอง ตัว โดยร่างแยกของ skill สอง และ skill สาม จะมีคุณสมบัติลดลง skill ultimate นารูโตะเรียกร่างแยกออกมาช่วยรวบรวมกระสุนวงจักร เมื่อรวบรวมกระสุนวงจักรเสร็จ จะเข้าสู่การโจมตีแบบพิเศษ สามารถกดใช้อีกครั้งหนึ่งหรือวิ่งชนศัตรูได้ โดยในวง damage ของกระสุนวงจักรจะทำ damage โจมตีแบบเวท พร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูครับผม ตัว meta แน่นอน